พี่เล
ครับพี่
พี่เลก็มาห่อผิดฝั่งนะ
ไม่มันจะทำเหมือนกันทำไมล่ะ ใช่ไหมไม่งั้นทุกคนก็ขับรถสีขาวเหมือนกันดิใช่ไหมมันก็ต้อง
ยอมนิดหนึ่งเหอะนะพี่เพื่อนเพื่อนเพื่อนกลับด้านหมดเลยเนี่ยเพื่อน
มันเป็น inside
มันเลยยากไง
inside out ไง
เออ ก็ชีวิตก็อยู่ดีๆอยู่แล้วทำให้มันยากเนาะ อ่ะมา
ไม่ใบนี้เขาไม่ดีไซน์มาให้มันเท่ากันวะ ไม่เอ้ย
อ่ะอย่างนี้ทุกคนก็ขับรถสีขาวหมดดิ
กูว่า <laughs> เมื่อไหร่มันจะหมดสักทีวะเนี่ย
ใกล้แล้วเนี่ยอีกสองก้อนอีกสามใบอ่ะ
อย่างนี้เขาไม่เรียกว่าจานด่วนแล้ว
โอ้ยมันด่วนเดี๋ยวเวลาคลุกมันด่วนนี่มันคือตอนเตรียมการนะ แต่พอเราเตรียมการเสร็จยุ่งยากเตรียมการแต่เวลาคลุกมันแป๊บเดียว
อ๋อเพราะมันเอาไปนึ่งใช่ไหม
ใช่ ไม่ได้นึ่งเลยลวกเลยนี่แหละ
อ๋อลวกจิ้ม
ไม่อยากนึ่ง ลวกเลยลวกด้วยน้ำสต๊อกมันจะแบบได้อรรถรสรสชาติ
เราจะวางแผนกันยังไง
พี่เลครับหยิบมาเลยดีกว่าใส่จานมา
พี่คิดครับ
ฝาครับครับผม
เขียงอะไรยกเขียงไปเลยไหม
อะไรนะ
ยกเขียงไปเลยไหม
ไม่เป็นไรใส่จานเลยปึ๊บ
เดี๋ยว มีช่วยอธิบายหน่อยได้ป่ะ
ทำไม เปล่าเพราะว่ามันจะต้องเอาไปอยู่ใกล้ๆตรงนั้นไงเพราะมันต้องตุ๋มแบบพร้อมๆกัน
อ๋อแล้วเขียงมันไม่ได้ใช่ไหม
ตุ๋มมา เมื่อกี้มันหนักเว้ย
อ๋อโอเค
เออเพราะเขียงเราจะยกไปวางอันนี้เราจะยกไปถือ